ไม่เข้าใจอ่ะ ต้องทำอะไรต่อ หาไม้5อัน ตัดต้นไม้5ต้น หญ้ารกมาก จะตัดต้นไม้จ้า ไม่ได้ตัดหญ้า คุมแป้นไม่ค่อยจะเก่งด้วย นี่ตัดแล้ว ตัดต้นไม้แล้ว ทำภารกิจ เขาต้องการ5อัน แต่เราทำ13อัน พาน้องไปนอนก่อน น้องบอกน้องนอนไม่หลับ ดูการสเต็ปการเดิน ชนทุกอย่าง 2 ทุ่มนอน เด็กอนามัย เด็กอนามัยจัด 8 โมงตื่น ตื่นสายนะเราน่ะ <laughs> ตื่นสายนะเราน่ะ 8 โมงตื่น เราน่ะตื่นสายนะรู้เปล่า โอ๊ย ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ๊ย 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 เมา น้องเขาเมาเดินชน เดินชน เอ้า เป็นคนแบบไม่ดี นิสัยไม่ดี ตัดไม้ทำลายป่า <laughs> เป็นคนแบบนิสัยไม่ดี ตัดไม้ทำลายป่า น้องเขียวตัวนี้ไม่น่ารักเลย ตัดไม้ทำลายป่า ทำลายโลก <laughs> วันแป๊บๆเร็วมาก 5:30แล้ว น้องตัดต้นไม้ได้แค่5ต้น ทำไงอะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอาไปตัดหญ้าเฉย อายเขา เอาไหม เราต้องตอกหินก่อน ความน่ารักของน้อง ตัดไม้ทำลายป่า สีน้องกลมกลืนกับต้นไม้เนี่ยนะ 6 โมงแล้วเตรียมนอน ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร นอนแล้ว น้องเป็นผู้หญิงเนี่ยน้องแรงเยอะมาก ตัดต้นไม้ทำลายป่า <laughs> น้องเป็นผู้หญิงเนี่ยน้องแข็งแรงมาก อย่างฮา โค่นแม้กระทั่งต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้น้อยทำได้หมด ไม่ต้องใช้แรงงานผู้ชาย <laughs> อย่างฮา น้องจัดการเองน้องบอก นี่ก็กดคีย์บอร์ดกับเมาส์หงุดหงิด ข้างหน้าเป็นเขาข้างหลังเป็นน้ำ ทำเลดีมาก ติดทะเลอีกต่างหาก ทำเลทองแบบ อย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ น้องเป็นคนรวย <laughs> น้องเป็นคนรวย หลับภายใน2 นาที ตื่นเช้า8 โมง มาตัดไม้ทำลายป่า <laughs> อย่างฮา นี่ก้อนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ก้อนเกลือ แต่ขึ้นมาเหมือนแท่งเพชรมากเลย เขาเรียกว่าซอสเกลือเค็มแต่ดี เก็บเปลือกหอยได้ด้วย น้องสุนทรี ตัดไม้ไม่พอสุนทรีเก็บเปลือกหอยอีก ซึ่งไม่รู้เอาไปทำอะไร น้องเป็นคนแบบ survivor เอาชีวิตรอด นึกถึงรายการ Survivor เลยอะ เมื่อ 20 ปีก่อน 10 หรือ 20 ปีก่อน เอาตัวรอดชีวิตบนเกาะ น้องประมาณนั้นเลยอะ แต่ไม่เห็นน้องกินอะไรเลยนะ ไม่รู้อยู่ได้ยังไง <laughs> น้องเป็นเกม น้องเป็นเกมเหอะ น้องอยู่ได้ น้องไม่ป่วยมากเลยอะ น้องตากฝนทำงานน้องไม่ป่วยเลย น้องสุขภาพแข็งแรงดี ทำงานหนักไม่ป่วย ไม่ลา น้องวิ่งตรงๆได้ไหม เอาชน น้องอยู่ไหน น้องไม่แอบ ควบคุมคีย์บอร์ดไม่เก่งเลย หน้าฝนอีกแล้ว วันที่ 31 สิ้นเดือน สิ้นปีมันขาดใจ